หมอช้างเผยดวงสองราศีผลเดือนพฤศจิกายนเตรียมพบทางสว่างทุกปัญหาคลี่คลายในช่วงนี้ดวงชะตาของแต่ละราศีมีการเปลี่ยนแปลงโดยอาจเปลี่ยนแปลงทั้งในทางที่ดีและเปลี่ยนแปลงในทางที่ต้องระมัดระวังหมอช้างทศพรศรีตุลาเผยถึงดวงพ้นเดือนพฤศจิกายนเตรียมพบทางสว่างปัญหาคาราคาซังที่สะสมมาทั้งเดือนไม่ว่าจะเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอดทนอีกนิดเตรียมพบทางออกคลี่คลายสำหรับสองราศีประกอบด้วยราศีสิงห์ราศีพิจิกโดยทั้งสองราศีผลเดือนพฤศจิกายนเตรียมพบทางสว่างปัญหาคาราคาซังที่สะสมมาทั้งเดือนไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักอดทนอีกนิดเตรียมพบทางออกปัญหาทุกอย่างจะคลี่คลายขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ